สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ช่องน้ำทิพย์พระใหม่นะครับ น่าเก็บนะครับนะอ่าวันนี้มารีวิวนะครับนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับนะ วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับนะเป็นรุ่นรวยชนะรวยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากโมนะครับปลุกเสกวาระสุดท้ายเมื่อวันที่สี่นะครับนะ วันที่สี่ที่ผ่านมาที่สี่กุมภาพันธ์ไอ้ที่สี่มีนาที่ผ่านมานี่นะครับนะ เออนะครับนะนี่ผมก็มาลุ้นลังนึงนะครับนะเอามาลุ้นลังนึงนะครับนะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้นะพี่นะเนี่ย เออเป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้เลยนะครับนะ นะกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เนี่ยเหรียญรูปไข่แบบนี้นะครับนะ เออเนี่ยอันนี้เป็นงานหน้ากากครับทองแดงผีไฟงานหน้ากากอย่างนี้ครับนะ ยังสวยเลยนะครับนะ จำนวนการสร้างกันน่าจะไม่เกินแม่จำนวนการสร้างมันไม่แน่นอนนะครับนะ เลขโค้ดสองเก้าศูนย์นะครับนะ อันนี้ต่อโค้ดนะครับนะต่อโค้ด ต่อโค้ดแบบนี้นะนะอ่านะครับ ชัดไหมฮะ เนี่ย เออนะฮะ เออนะครับ โค้ดมันไม่ค่อยชัดเออนี่ครับต่อโค้ดตัวนี้นะ นี่ครับเป็นหนุมานจะชัดคมๆแบบนี้เลยพี่นะ อ่านะ ขอไปไวเลยครับนะ เออนี่เป็นเหรียญแรกครับนะมาดูเหรียญที่สองกันนะครับนะ อ่าเหรียญที่สองเป็นเนื้อสัตตะนะครับนะ เหรียญที่สองเป็นเนื้อสัตตะนะครับนะ เป็นเนื้อสัตตะลงยาแดงนะครับนะเนี่ย ลงยาคุยพื้นลงยาแดงนะครับนะ นี่ครับโรงงานยาไม่เลอะเทอะเลยนะครับสวยมากนะครับเป็นเหรียญลูกไข่นะ เหรียญลูกไข่แบบนี้นะครับนะแล้วก็มียันหลวงพ่อตรงนี้นะครับลงยาจีวรด้วยนะครับนะ นะภาพมันออกจะเบลอๆหน่อยๆนะครับนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับนะ เออกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสครับนะ ผมจะทำยังไงให้กล้องโฟกัสนะ เออนะเนี่ยอย่างเงี้ยสวยมากนะครับนะ ตรงหลังนะครับนะอันนี้เป็นเนื้อสัตตะนะครับนะ เออเลขโค้ดสามศูนย์เจ็ดนะสามศูนย์เจ็ดข้างหลังจะเป็นหนุมานเหมือนกันนะครับนะถ้าเป็นเนื้อสัตตะจะตอกโค้ดแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดนะนี่นะฮะ โค้ดจะตอกเป็นเนนะครับนะเหมือนรอเรือสองตัวนะครับนะ เออนะครับนะเห็นไหม นะโค้ดจะเป็นแบบนี้นะครับนะ ต่างกันนะโหดูหนุมานนะสวยครับนะ ถือพระคันหรือถือดาบพระคันด้วยนะครับนะ อ่านะฮะ สวยนะครับนะ บอกเลยยังสวยครับนะ ดูตาหลวงพ่อดิ มันจ้องมองเราอยู่เลยครับนะ ตากลมนูนเว้ามาเลยครับนะ สวยจัดงานลงยาไม่เลอะนะครับเส้นเกสตรงเกษานะอันนี้เป็นเนื้อสตะนะครับนะนะมาดูเหรียญต่อไปนะครับนะ อ่าดูเหรียญนี้นะ มาดูเหรียญนี้กันโอ้โหอันนี้เป็นเนื้ออาปาก้าครับนะ อันนี้เป็นเนื้ออาปาก้านะลงยาฟ้าครับนะ เนื้ออาปาก้าลงยาฟ้านะครับนะ ยังสวยเลยครับดูดิ เหมือนหลวงพ่อมองเราอยู่เลยนะพี่นะ สวยจัดนะครับนะดูดิ ลงยาจีวรนี่ตรงนี้ก็จะเป็นยันหลวงพ่อนะครับนะ นี่ไม่เคยเลอะเทอะเลยครับนะ ลงยาได้สวยนะครับนะ ดูดิเห็นไหม ลงยาคุยพื้นได้สวยนะครับนะเป็นอาปาก้านะครับนะ ลายกระหนกก็สวยนะครับนะโอ้เนี่ยดูดิ ยังสวยเลยครับนะดูดิ โอ้โหรายละเอียดดีมากครับนะ รุ่นรวยชนะรวยนะครับนะ เนื้ออาปาก้าจะต่อโค้ด อ่าต่อโค้ดตัวนี้นะครับนะ ต่อโค้ดคนละตัวเลยนะพี่นะ ครับนะ เห็นไหม นะฮะ ต่อโค้ดตัวนี้นะตัวอะไรไม่รู้นะครับนะ ไม่มีโค้ดอย่างอื่นนะครับอันนี้เป็นเนื้ออาปาก้านะ อ่านะครับนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อต่อไปอ่านี่ครับนะ นี่ก็เป็นเนื้ออาปาก้าเหมือนกันครับนะว่าจะต่อโค้ดเหมือนกันไหมครับนะอันนี้เป็นอาปาก้าลงยาฟ้านะครับไอ้ลงลงยาน้ำเงินนะครับนะ หน้าหลวงพ่อนะ โอ้โหคมทุกเหรียญนะครับนะ คมทุกเหรียญนะครับนะ หลวงพ่อจ้องมองเราอยู่ดิ แววตาหลวงพ่อนะพี่นะ บอกเลยนะครับนะเนี่ยลงยาพื้นยังสวยนะครับนะ อันนี้ลงยาจีวรเหลืองเลยนะพี่นะ จีวรเหลืองเลยนะครับนะโอ้ชัดนะครับนะ สวยจัดนะครับนะดูดิ ข้างหลังนะครับอ่าต่อโค้ดตัวเดียวกันนะครับนะ นี่ต่อโค้ดตัวเดียวกัน ต่อโค้ดตัวเดียวกันนะครับนะ ไฟมันจะสะท้อนนิดๆนะครับนะ อ่าอย่างนี้เลยครับนะ แปดสามสามชัดเจนนะครับนะ โค้ดตัวนี้นะจำโค้ดตัวนี้ให้มันแม่นอย่างเดียวนะครับนะ นะแต่ละเนื้อนะปุ๊โค้ดไม่เหมือนกันครับนะ อ่านี่ครับ โค้ดไม่เหมือนกันนะฮะนะ เดี๋ยวผมหาแนวก่อน นะ อ่าเนื้อสูงจะตอบโค้ด อันนี้รอรอขีดนะครับนะ เออนะโค้ดไม่เหมือนกันนะครับนะ ตอบโค้ดไม่เหมือนกันนะ อ่า เห็นไหมอ่าเนื้อทองแดงจะเป็นยันลงมานะครับนะ ยันลงมานะครับนะ อย่างนี้เลยพี่นะเออนะครับนะ สวยจัดนะครับนะ นะน่าเก็บนะครับเหรียญน่าเก็บนะครับนะดูได้นะครับรายละเอียดนะครับนะ รายละเอียดได้นะครับนะ ตั้งแต่เนื้ออัปปาก้าลงไปเลยนะครับนะ ผมยังมีอยู่อีกแปดสิบกว่ารุ่นนะครับถ้าใครสนใจติดต่อที่ Facebook ผมได้นะครับนะ นะเป็นไงครับนะนะผมยังมีอยู่นะครับนะการันตีเนื้อเงินสองเหรียญยังไม่แตกนะครับนะมีเนื้อนวะแตกไปเหรียญเดียวนะพี่นะ ไม่เอาดราม่านะพี่นะรายละเอียดผมขอไปไวนะพี่นะเวลามีน้อยนะครับนะผมขอไปไวนะครับนะ ยังไงผมก็ขอฝาก กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะพี่นะ กดติดตามให้ผมด้วยนะอันนี้รุ่นรวยชนะรวยเหรียญรูปไข่นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากโมนะนะออกมานะนะ วันนี้ที่ผมอัดคลิปนี่คือวันที่ไตรมาสหกสามออกนะของป๋องสุพรรณออกนะครับนะ วันนี้ผมอัดคลิปไว้นะครับนะ นะยังไงก็ฝาก กดไลค์กด subscribe ผมด้วยกดติดตามนะครับนะกดติดตามนะอย่ามีพระใหม่ๆนะครับนะหรือใครสนใจรุ่นรวยชนะรวยนะครับรุ่นละสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะพี่นะ รุ่นละสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ Facebook นะ Facebook นะสอน้ำทิพย์นะ ไอ้น้ำทิพย์พระใหม่นะครับนะน้ำทิพย์พระใหม่นะ Facebook นะน้ำทิพย์พระใหม่นะครับการันตีส่งพระแน่นอนนะเช็คหน้า Facebook ได้นะ กดเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับนะกดเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ นะผมยินดีรับทุกคนนะครับนะ ยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับนะ